ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ถึงยัง
โมงสี่สิบเจ็ดแล้ว
เจ็ดโมงสี่สิบเจ็ด เรามาออกกำลังกายยามเช้ากันที่ปารีส ไปเร็วค่ะ ไปเร็ว มาวิ่ง หาวิ่งทำไม
นี่ไงมาซึมซับเนี่ยเงยหน้ามองมันเนี่ย
วิ่งไปหามันหน่อย
เดี๋ยววิ่งตรงไปฝั่งนู้นนะ
เออ ไป ไปหมดเลย รอบเนี่ย เอาให้ได้สิบกิโล
สิบกิโลก็เหี้ยละ สิบกิโลเรียกโรงพยาบาลด้วย
เราต้องวิ่งจากฝั่งไปฝั่งนู้นนะ มันจะได้เห็นอันนี้ข้างหลังเขา ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดถ่ายรูปของหอไอเฟล ต้องเดินมาอีกไกลมาก จะเป็นแบบว่าตรอกเล็กๆตรงนี้ จึ๊บ มุมมหาชน หนึ่ง สอง สาม สนุกไหมเธอ ฉันจะมือแข็งตายหรือปะ ตอนนี้เขาต้องถ่ายรูปคู่กันอะ โอ้ยหนาวมาก มือจะแข็งอยู่แล้ว
มา
เรากำลังจะเดินกลับ ขากลับเราจะวิ่งกันยังเธอ
เดินนี่แหละ
เอ้า ยังไม่ได้วิ่งเลย
มาสูดอากาศยามเช้าก็พอแล้ว
ต้องมาวิ่งดีจะได้หายหนาว
ก็ผอมลงไอลงขา ก็ถือว่าอบอุ่นร่างกายได้ดีมาก เพิ่งเห็นสีเขียวนี่แหละเนี่ย
เออ
นี่งงอยู่เลยเนี่ยเป็นบ้านเรานะไอหินฟองน้ำตรงเนี้ย เฟิร์นขึ้นมอสขึ้นแล้ว ว่าเขาไม่มีแดดน้อง
ตอนนี้เราถึงหอไอเฟลแล้วนะคะ หนาวมาก หนาวชิบหาย หนาวจนมือสั่น มือแข็งปากสั่น โอ้ สวยไหม
หอไอเฟลสร้างขึ้นเพื่ออะไรนะ วัตถุประสงค์
ไม่รู้
เอาเลยเจ๊ก ซิม ขอโทษที
หนาว หนาวโว้ยหนาว มือแข็งแล้ว หนาวมาก
ต้นอะไรทำไมมันเหลี่ยมได้ขนาดนี้เธอดูดิ
เออ นี่ดู เหลี่ยมมาก ทำไมอ่ะ
เขาตัดเนาะ
เขาตัดเหรอ
เออ
อ่ะโอเค ทีนี้เราจะวิ่งออกจากหอไอเฟลกันเถอะ ไป เริ่มหนึ่งสองสาม
เดินสี่กิโลวิ่งสามร้อยเมตร
โอ้ยเธอก็อยู่ฝั่งนี้ของฉัน เอาไป กล้องมันจะอยู่ตรงกลางพอดี เออ อันนี้สวยกว่า ไป สู้ ต่อแป๊บนึง ว่าให้อยู่ฝั่งขวาของฉัน เอาไปร้อยเมตรสุดท้าย
วันนี้ไม่มีแสงเลย เมฆหนามาก ชาดี้จัดจัด